สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบปะกันเช่นเคยค่ะกับรายการคุยข่าวหมอลำล่าสุดเราจะต่อกันที่เรื่องของคุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยศิริชัยนะคะเปิดเผยและยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ายืนยันลิขสิทธิ์ไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะ ก่อนหน้านั้นมันมีข่าวว่าแอนโดนปรับเงินอยู่จำนวนหนึ่งจากค่ายดัง วันนี้เจ้าตัวได้ออกมาพูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะว่ายืนยันลิขสิทธิ์ไม่เป็นปัญหาซึ่งก่อนหน้านั้นคุณบอยศิริชัยเป็นผู้ออกมาชี้แจงแล้วว่าจ่ายตลอดไม่เคยมีค้างเพราะฉะนั้นจะไม่มีประเด็นในเรื่องของการ ปรับเรื่องลิขสิทธิ์เป็นอย่างแน่นอนกับค่ายดัง ล่าสุดค่ะแอนอรดีเผยยันไม่เคยมีปัญหาลิขสิทธิ์กับแกรมมี่ชี้ข่าวถูกฟ้อง 300,000 ไม่เป็นความจริงเผย ค่ายเมตตาน่ารักเสมอ ทำเอาแฟนเพลงตกใจกันไม่น้อยค่ะหลังมีข่าวลือว่าแอนอรดีลูกทุ่งหมอลำสุดฮอตอาจจะถูกค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยด้วยตัวเองค่ะว่ายืนยันอย่างแน่นอนและชัดเจนว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงพร้อมเผยว่าไม่เคยมีปัญหากับทางแกรมมี่เลยแม้แต่น้อย ส่วนทางด้านคุณแอนอรดีนะคะเปิดใจกับทางรายการว่าตนตกใจมากเมื่อได้เห็นข่าวเพราะที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับแกรมมี่ทุกครั้งที่นำเพลงของค่ายมาร้องหรือ cover ในช่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นบนเวทีหรือโซเชียลมีการซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอน อันนี้เบื้องต้นเราได้พูดไปแล้วว่าทางสามีก็คือคุณบอยศิริชัยได้ออกมาพูดในลักษณะนี้เช่นกันว่า ไม่เป็นความจริงแน่นอนเรื่องแอนถูกปรับเงินแล้วก็ แอน มีปัญหาในเรื่องของการร้องเพลงของค่ายใหญ่ ยังมีข้อความเพิ่มเติมค่ะว่าทางแกรมมี่เขาน่ารักกับเรามาตลอดค่ะไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยเวลาจะเอาเพลงของเขามาร้องหรือทำ cover เราก็จะจ่ายค่าลิขสิทธิ์ครบทุกอย่างเขาก็ให้ราคาน่ารักเป็นกันเองมากแอนยังเล่าต่ออีกค่ะว่ากรณีที่เคยมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนั้นเกิดขึ้นนานมากแล้วและไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยกับแกรมมี่แต่เป็นค่ายเพลงเล็กๆที่ขอนแก่นซึ่งภายหลังก็ได้เคลียร์ใจกันจบเรียบร้อยด้วยดี ตั้งแต่เข้าวงการมาคุณแอนได้พูดถึงว่าเรากลัวในเรื่องของลิขสิทธิ์ค่อนข้างที่จะถือเป็นเรื่องใหญ่เพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงค่ะข้อนี้ถ้าเราจะเอาเพลงใครมาร้องไม่ว่าจะเป็น cover หรืองานโชว์ก็ต้องตรวจสอบดูให้ถูกต้อง ส่วนทางด้านของกระแสข่าวที่ออกมาทำให้เจ้าตัวอดสงสัยไม่ได้ว่าอาจจะเพราะช่วงนี้กำลังจะมีงานใหญ่กับคอนเสิร์ต 15 ปีแอนอรดี ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 25-26 ตุลาคมนี้ที่ The Mall Life Store บางกะปิ จึงอาจจะมีคนปล่อยข่าวสร้างกระแสอันนี้ก็เป็นไปได้ คือตอนแรกก็คิดว่าจะมีมารผจญแต่ไม่คิดมากอะไร พี่บอยศิริชัยก็ช่วยเคลียร์ข่าวให้ก่อนหน้านี้แล้วว่าไหนๆวันนี้ได้เจอกันก็ถือโอกาสเคลียร์ใจกันให้จบๆกันไปเลย ส่วนทางด้านแฟนคลับต่างก็มาให้กำลังใจแอนอรดี คือทุกสิ่งอย่าง คนร้องศิลปินและทางผู้จัดการ เขาจะรู้ดีว่าเขาทำตามลำดับขั้นตอนแล้วหรือยัง ส่วนถ้าจะพูดถึงในเรื่องของแฟนคลับไม่ต้องห่วงค่ะ แฟนคลับของแอนอรดีก็ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม เพราะยืนยันว่าเชื่อมั่นในความเป็นมืออาชีพและความซื่อสัตย์ของศิลปินสาวคนนี้ ที่ยังคงหยัดยืนอยู่บนเส้นทางหมอลำอย่างสง่างามตลอดระยะเวลา 15 ปี เอาจริงๆนะคะคุณผู้ฟังคะ ถ้าเราจะพูดกันในภาษาที่เข้าใจกันง่ายๆ คือ บอกทุกๆคลิปทุกๆครั้งว่าน้อยมากที่ศิลปินจะ cover แล้วก็ดังขึ้นมาซึ่งเพลงดังกล่าวเป็นเพลงในอดีต และเพลงในอดีตน้อยมากที่ใครจะร้องได้แบบ ส่วนตัวเองยกตัวอย่างเลย เพลงที่แอนอรดีเอามาร้องล่าสุดก็คือเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอกใช่ไหมซึ่งเป็นเพลงของแม่สิริพรอำไพพงษ์ขนาดเจ้าตัวนะคุณผู้ฟังคิดตามนะขนาดเจ้าตัวแม่สิริพรอำไพพงษ์เขายังออกมาชื่นชมแอนอรดีว่า คือยอมรับในความเป็นมืออาชีพยอมรับในความรู้สึกในการถ่ายทอดเพลงแต่ละเพลงที่แอนอรดีได้ถ่ายทอดมาและส่วนตัวของแอดเองถ้าใครได้ย้อนอยู่ดูคลิปทุกคลิปที่แอดเองได้พูดถึงคุณแอนอรดี บอกได้คำเดียวว่าชื่นชมจากใจจริงๆไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคน เชื่อเพราะสิ่งที่เขาทำและแสดงออกมามันคือความจริงใจ คือเอาง่ายๆเพลงล่าสุดเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอกถ้าย้อนกลับไปมันค่อนข้างที่จะนานแล้วแต่แอดอะ ฟังเสียงแอนแล้วปุ๊บมันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมฉันคิดถึง MV ของแม่นางสิริพร ตอนถ่ายทำ ใน MV นั้น แล้วมันมีความรู้สึกว่าโอ๊ยมันฟินแล้วมันอิน เชื่อเลยว่าแอนอรดีเขาจะนำเพลงเพลงหนึ่งมา cover มันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเขาจะต้องคิด อย่างละเอียดละอ่อน เพราะอะไร ถ้าเรากล้าตัดสินใจที่จะเลือกเพลงนั้นๆในอดีตมา cover เราจะเจาะกลุ่มไหนก่อน แล้วเมื่อเราเจาะกลุ่มนั้น เราเองเป็นศิลปิน เราต้องคิดแทนแล้ว ว่าเขาจะมีอารมณ์คล้อยตามกับตัวเราไหม เวลาที่เรากำลังถ่ายทอดกำลังร้องเพลงหนึ่งเอาง่ายๆ การเล่านิทานให้ลูกฟัง ถ้าคุณไม่มีอารมณ์ ไม่มีฟีลลิ่ง ไม่มีอะไรเลย ลูกคุณจะฟังไหม แล้วลูกคุณจะหลับไหม ใช่ เด็กเด็กก็คิดเหมือนกัน ถ้าเปรียบเทียบกันนะ ซึ่งบอกได้เลยว่า ความเป็นอาชีพ ความเป็นมืออาชีพของแอนอรดี ไม่มีใครอย่าพูดว่าไม่มีใครดีกว่า มันมีอยู่แล้วแหละ เพราะว่าความสามารถของคนมันแตกต่างกัน แต่ทำไมเป๊ะในเรื่องเดียวก็คือ cover เพลงไหนก็ดังเพลงนั้น หรือใครจะเถียง แฟนคลับจ๋าบอกได้คำเดียวว่า ผู้หญิงคนนี้ เธอมากับบุญภาวาสนาส่ง ไม่ใช่แค่พรสวรรค์ ยังมีอีกหลายอย่างที่เราจะได้ คืออะไร ได้เรียนรู้ใช้คำนี้ดีกว่า ได้เรียนรู้แล้วก็รู้จักกับคนที่ชื่อแอนอรดี และคำว่าโดนปรับ 300,000 และละเมิดลิขสิทธิ์ แอดไม่เชื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ระดับมืออาชีพ professional ชั้นแนวหน้าของวงการลูกทุ่งหมอลำ ณขณะนี้คนเดียวค่ะ แอนอรดีที่แอดเองยกให้นางคือเบอร์หนึ่ง พูดแบบติดตามมาตั้งแต่อยู่คณะหมอลำหมู่เลย คณะใหญ่ๆ จนมาเป็นศิลปินเดี่ยว ถ้าจะให้ไล่ไทม์หลังวันนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ เอาเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ซื่อสัตย์ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคุณผู้ฟังแน่นอน สนับสนุนได้เลยค่ะ ศิลปินเบอร์หนึ่งณขณะนี้แอนอรดี ฝ่ายชายยกให้บอยศิริชัย เอาเป็นว่าเรื่องราวของแอนอรดียืนยันเป็นเด็ดขาดและยืนยันแน่ชัดว่าแอนยืนยันแล้วค่ะลิขสิทธิ์ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลยสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของศิลปินท่านไหนนั้น ฝากกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แอดเองและก็ทีมงานนำข่าวสารของหมอลำที่คุณชื่นชอบมานำเสนอค่ะ